การเตรียมความพร้อมนะครับแล้วมาแล้วครับก็จะเป็นทางฝั่งของท่าเรือนะครับโดย Purple Mood นะครับจะเจอกับทางฝั่งระยองครับท่าเรือเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับผมครับ
ซ้ายมือ ครับ อิตาวีอักษรศรีครับของการท่าเรือครับเปิดบอลยาวมาเลยครับ
ครับแล้วเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้ครับก็ติดทางฝั่งระยองแต่ว่าเอาได้บอลครับเป็นทางฝั่งของซิโยเปิดเข้ามาครับแล้วนี่ครับเป็นโบลี่โอ้โห ครับมงตัดออกมาครับเป็นทางฝั่งอ้าวระยองครับตัดบอลได้ครับผมแล้วก็บรูโน่ครับจ่ายมาจังหวะนี้เป็นระยองนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของแบงค์เมมครับแบงค์เมมเหมือนจะส่งมากับทางฝั่งที่ชาลาเปิด
อเดโช โอ้ โห
แบงค์เมมครับแบงค์เมมแล้วลากเข้ามากำลังจะตัดเข้าได้หรือเปล่าโอ้โหโดนทางฝั่งของผู้เล่นท่าเรือนะครับ
ไม่ต้อง
การออกมาได้ครับ
ครับ ไม่ต้องฟังอะไรเลยครับก็เคลียร์ออกมาครับแล้วลูกนี้ทำฝ่าโอ้แล้วเหลืองแล้วด้วยนะครับซัวเรสอะ
แต่ว่า โอ้โหเซอร์จิโอ มาเหลืองแดงโอ้โห้เอาแล้วครับครับผม
เหลือง 2โอ ย ยิ่งมีเปรียบด้านตัวผู้เล่นเนี่ยต้องดูว่าเขาจะทำยังไงได้ว่าสันมาลาแทงมาลูกนี้แล้วยิง
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบแล้วนั่นน่ะ
จังหวะเมื่อสักครู่ครับ
โอ้โห
จ่ายบอลมานิ่มๆแล้ววอลเล่ทันทีครับ โอ้โหดูครับนี่ครับ แต่นิดเดียวจังที่ทางฝั่งของทีมท่าเรือนะครับตอนนี้นะครับเป็นอเดโชนะครับที่เลี้ยงบอลอยู่ครับอเดโชพยายามจะจ่ายแต่ว่าติดครับผม เอาแต่ยังโอ้โหยังได้ครับท่าเรือครับจังหวะนี้จ่ายบอลมาเรื่อยๆครับแล้วก็บอลยาก จะหักเข้าไปครับก็ไม่มีใครครับเรือในวันนี้นี่คือวิ่งบี้ดีมากเลยครับผมขยันจริงๆครับแล้วดูครับมาอยู่ที่โบนิล่าอีกหนึ่งครั้งครับมาดูครับจ่ายบอลเล็กๆแบบนี้แล้วโบลี่
เป็น โอ้โห
เบาไว้ครับ เป็นประตูหรือเปล่าครับเตะมุมจังหวะนี้ต้องดูครับกองหลังของทางฝั่งระยองครับต้องมาร์คให้ดีๆครับแล้วเปิดเข้ามาอย่างนี้โด่งได้โขครับแล้วนี่เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้แย่บอลจังหวะนี้ครับ
โอ้ถึงกับ
ที่เขาเรียกว่าสามารถทำประตูได้นะครับดูครับมี ผู้เล่นนะครับของทั้งฝั่งทีมระยองเนี่ยเข้าไปกันนะครับผมแล้วเปิดเบาๆจังหวะนี้ครับ
โอ้1-0ครับ ตัวผู้เล่นก็น้อยกว่าแล้วเวลากำลังจะหมดแล้วด้วยครับ กรรมการเป่าหมดเวลาไปครับ
อ้าว
เกาหัวแกรกครับ <laughs> แล้วโชว์ด้วยครับหลวงพ่ออู่ครับโอ้โหเดโช
โอ้นี่ครับผมโอ้โหนี่คืออาจจะไม่ได้แขวน
โอ้ โอออฟครับแล้วนี่เป็นเกมที่2ครับไม้เดียวครับ
ครับผม
เจอกับระยอง FC ครับ
ครับผม
ตัวพ่อมูดเนี่ยก็เป็นเปาดี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝั่งของระยอง FC เป็นทีชาร่าครับ
ครับเปาโลบรูโน่เปาโลครับเลี้ยงยาวแบบนี้ครับแล้วจ่ายบอลสั้นๆมาด้านหน้าครับซูเปอร์ โอ้แล้วก็ยิงวันนี้โอ้
โอ้โหจังหวะไม่ต้องเยอะครับฝั่งของทีชาร่าครับใช้พิทบูยิงเข้าไปแล้วครับออก
โหยังอยู่ที่กลางสนามนะครับบอลตรงนี้ครับ
กลายเป็นว่าฝั่งของทีชาร่าครับใช้ระยอง
ครับ
FC ครับบุกขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
ครับไกรสอนครับมาครับแล้วเปิดมาทางด้านขวาครับเป็นทางฝั่งโซเลสครับดึงบอลคืนจังหวะนี้ครับแล้วจ่ายเข้าตรงกลางครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของท่าเรือนะครับแล้วอดิศักดิ์ไกรสอนจ่ายบอลมาแล้วยิงเบาๆแล้วครับ
โอ้โห ประสันครับจ่ายมาที่บูโน่ครับมาถึง มาตรงกลางมาถึงพิทบูแล้วยิงขวาอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับฝั่งของระยอง
ครับผม พิ
FC ครับ2-0ครับ
เอาแล้วเปิดบอลมาตรงกลางนะผมโอ้แต่มันเลยมาแต่ว่าตรงนี้ยังอยู่ครับทางฝั่งของระยองครับได้บอลอยู่ตรงกลางสนามครับตรงกลางกรอบเขตโทษและยิงอีกครับผม
โอ้โห
มาดูกันต่อครับที่ปูขึงบอลหลบโยกซ้ายขวาครับแล้วจะเกิดเข้าตรงกลางจะติดอ้าวแต่ยังได้อยู่ครับแล้วครับทิชลาโอ้จังหวะนี้หลุดครับแล้วจะยิงแล้วเรียบร้อยไหม
โอ้โห
เด้อครับโอ้เรายังอยู่ทางฝั่งของทีมท่าเรือนะครับบอลออกมาจากชับปุยครับแล้วไปทางฝั่งของโซเลสครับโซเลสดีดบอลมาจังหวะนี้อ้าวแล้วเข้าอดิศักดิ์ เร็วนะครับมาดูครับบอลยังอยู่ทางฝั่งของท่าเรือแต่ว่าเป็นทางฝั่งของระยองครับเป็นบอลที่ทางฝั่งพิทบูจ่ายออกมาครับและตรงนี้อยู่ตรงกลางครับเปิดเบาๆครับแล้วก็ยิงเลยครับแบบนี้โอ้โหเอาครับทิชล่า
โอ้หยดย้อยครับลูกนี้เป็นณัฐวุฒิครับทีชาร่าใช้อ๋อไม่ใช่ณัฐวุฒิครับยิงเข้าไปลูกนี้เมธีสารคำครับ
โอ้โหตัดบอลมาได้ครับ มาดูกันต่อครับบอลมาอยู่ที่ทางฝั่งของเมธีแต่ที่เปาโลครับเปาโลจะดีดไปให้ทางฝั่งของพิทบูครับพิทบูยังได้อยู่ครับและเปาโลเล่นจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับ
เมธีสารคำครับลูกที่2ของเขาครับในเกมนี้ครับเนี่ยเป็นฝั่งของท่าเรือที่มีจังหวะบุกได้สวยงามครับแต่จังหวะยิงเนี่ยยังไม่มีประตูเกิดขึ้นครับมาดูจังหวะของระยองครับ
โอ้โห ถึงกับ ครับผม เอ้าแต่ว่าเล่นจังหวะนี้ครับแล้วโบลี่จะสำเร็จโทษ
โอ้พิทบูครับเกือบได้ลูกที่3ครับเกือบทำแฮตทริกได้ครับฝั่งของระยองดูลูกนี้ครับเป็นความผิดพลาดของกองหลังท่าเรือครับแล้วเกือบฉกได้ครับพิทบูแต่ว่าลูกนี้
โอ้โหดูครับ โอเค
ผู้รักษาประตูยังมาแต่ว่าจ่ายไม่ได้ครับไม่ผ่านแล้วจะสวนเร็วครับฝั่งของท่าเรือมาแล้วบนย่าด้านขวากระชากมาวิ่งเข้ามาคนเดียวแล้วยิงโอ้ล็อกหนึ่งทีล็อกแล้วยิงเรียบร้อยครับประตูแรกของเปาดี้ครับ
โอ้โห ครับก็ต้องชมนะครับจังหวะนี้ครับเป็นการจ่ายบอลมาครับแล้วก็คือเลี้ยง จังหวะ
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บกำลังจะหมดแล้วแต่เป็นบอลของระยองพิทบูแฮตทริกเรียบร้อยครับโอ้โหประตูที่โอ้ไม่ใช่แฮตทริกดินี่ประตูที่5
ครับผม เอ้า โอ้โห ครับ
แฮตทริกครับโอเคครับเป็นแฮตทริกของพิทบูครับ
โอ้โห
อย่างนี้ก็ผู้ตัดสินก็น่าจะเป่าหมดเวลาแล้วครับ
ครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหก็เป็นทางฝั่งของระยองนะครับกลับมาได้ครับ ครับผม เอาละครับตอนนี้ครับก็มาสู่เกมนะครับก็บุกจากซ้ายไปขวานะครับสำหรับทางฝั่งของท่าเรือนะครับโดย Purple mood นะครับผม
เนี่ยจอยสีฟ้าเนี่ยเป็นเบส45ครับบาสจูไลบาสเนี่ยเป็นสีชมพู
ครับ ครับผม
แล้วก็สีเหลืองเป็นบายูครับแล้วมาลูกนี้แต่ว่ายังสกัดได้อยู่แต่เข้าทางโบลี่เข้ากลางโบนิยาโดยเบส45เรียบร้อยเลยครับออกนำตั้งแต่หัววันครับท่าเรือ
ครับ โอ้โห เอ้า ตัดบอลออกมาได้ครับแล้วก็โบลี่ครับมงบอลมากับไม้เพื่อนนะครับแล้วโบนิด้าครับผมถ่ายแทงทะลุจังหวะนี้ครับเป็นทางฝั่งของโบลี่ครับโบลี่กระชากบอลเข้ามาแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้เป็นฝั่งของ S45 บ้างครับคราวนี้การเข้าทำของท่าเรือแทงลูกสวยมากครับ
โอ้โหดูครับตัดหลังแบ็คเลยครับตัดหลังเซนเตอร์เลยครับ
ตบกลับเข้ามานี่สวยแล้วนะ
โอ้แต่ว่าติดผู้เล่นของทีมระยองครับผมครับ
ของการท่าเรือเนี่ย3คนเนี่ยอยู่ในกรอบเขตโทษหมดแล้วครับเปิดมาโบลี่ตั้งโขกตั้งมาแล้วบอลจะเข้าทางได้ยิงไหมโบนิยายิงอีกทีหนึ่งไม่ได้อีกทีหนึ่งอีกทีโอ้โห
โอ้โห แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเอาครับผม
ถ้าไม่ได้ก็โอ้โหถึงจะ
โบลี่ครับ
เกมรุกของการท่าเรือเนี่ยได้แผงฤทธิ์เต็มที่แล้วครับโดย Purple mood esport ครับ
โอ้โหหรือว่าหลวงพ่ออู่นี่แกจะทำหน้าที่ตอนที่อยู่ในแค่ในโคออปเท่านั้นครับโอ้และยิงครับ
มาดูโอ้โห
ดูครับ
หยดย้อยครับ บายูครับของการท่าเรือโดย Purple mood esport ครับ
ครับโอ้โห
อ๋อ
ต้องขอเขตโทษครับจังหวะนี้ครับสามารถยิงได้และยิงเร็วเลยครับโซเลสครับ
แต่ว่ามันไม่ผ่านนะครับมันก็เลยติดแล้วโดนสวนกลับเร็วครับอดิศักดิ์ไกรสอนแทงต่อมาโบนิยาเข้าขวาบอลกระชอกแต่ว่ายังไงครับกรรมการ
ครับผม กรรมการ จานจุดโทษครั้บโอ้โห
อุ ยจุดโทษครับ คนยิงเนี่ยฝั่งของท่าเรือเนี่ยเป็นจุไลบาสครับย่องเข้ามาเจอกับแบงค์เมมครับย่องเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยไปเลยครับ
โอ้โห
4-0 ครับไม่เหลือครับ
ดูลายบาสแกนี่คือแบบ
หักเหลี่ยมโหดเหมือนกันนะพี่หนูนะ
ครับ ครับ
ใครครับพี่ครับใครครับเจครับ
เป็น บาสจุไลครับกับแบงค์เมมเมื่อสักครู่นี้เองครับแล้วเบส
ครับผม
4-5 ด้วยนี่แล้วดูคืนนี้ก่อนครับ
เอ้า โอ้โหครับ
ขึ้นยิ้มเลยครับ ดูการเข้าทำของท่าเรือครับคือ 4-0 เนี่ยนึกว่าพอแล้วครับแต่ว่า
ครับเปิดถอยหลังกลับมาครับ ก็เป็นทางฝั่งของหนูลิงนะครับผมแล้วนี่ครับบอลออกมาถึงทางฝั่งหนูลิงอีกครั้งนึงครับแล้วดูครับจะทำอะไรได้ไหมแบงค์เมม แต่ว่าอีกแล้วครับผมบอลนี่มันไปไม่ถึงเรียกได้ว่ากองหน้าสักทีครับก็ติดอยู่ตลอดเลยทีเดียวครับ
ก็เป็นอันว่า